สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องฮักแพงวรัญญพร ลำเพลิน Official พี่น้อง
โอ้ยจะเป็นยัง
คลิปนี้คลิปที่สองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาจริงนะแอดมินเอาจริงวันนี้เจ้าของช่องต้องเชื่อฟังแอดมินนะครับ
ได้ค่ะโอเครับ
วันนี้คลิปที่สอง จะไปใส่ต่อบัตรนี่
ต้องลุ้นค่ะว่าเขาจะไปใส่
อืม
ก่อนก่อนจะรู้นะคะว่าไปไหน คอมเมนต์ใต้คลิปค่ะว่าท้ายเบื้องว่าหนูสิไปใส่ ปกติหนูไม่ชอบไปไหนหนูชอบนอน
ทายบ่ได้ดอก เอาเป็นว่ามาลุ้นกันนี่คอมเมนต์ให้กำลังใจข่อยเด้อพี่น้องเด้อแอดมินนั่นมาใหม่ละส่วนพ่อพ่อแม่ไก่กำลังใจลูกสาวเนาะว่าจะไปไหนกันต่อ นี่ครับพี่น้องอ้าว
อุ้ยแม่ คลิปแรกกำลังอัพโหลดค่ะ คลิปที่สองกำลังตามมา คลิปที่สามก็กำลังตาม
สวัสดีครับโซเฟอร์
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เอาละเป็นให้ทุกอย่างจริงเนาะเป็นให้ลูกสาวทุกอย่างดีเนาะ
เป็นทุกอย่าง ขอบคุณแม่ดวงกับพ่อตุ้ยนะคะพ่อแสงน้ำน้ำลูกมาเมื่อนี้
อืม อืม อ้าว
พ่อคืนนี้เราจะมีอะไรนะ
ไม่บอก
หมอลำซิ่ง
วันนี้ก็คือไม่จะเรียกพ่อนะวันนี้แอดมินนะ
ให้เรียก
เรียกแอดมินก่อนวันนี้นะ
อะ
อืมแอดมินหนึ่งวันนะ
ให้ ให้เอื้อนว่าแอดมินบอกค่ะ
ใช่วันนี้ต้องเรียกแอดมินก่อนนะ
มันบอกคือ
คือมือเดียวนั่นไหม
โอ้ย
โอเคป่ะ
โอเคค่ะแอดมิน
อืมนี่ เอา อันพ่อพ่อแม่แม่เบิ้งข่อยกระทายพี่น้องเบิ้งกันเอาข่อยมาลุ้นกันว่า วันนี้จะถึงตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งแสนวิวครับพี่น้อง
ป้า
ขึ้นหนึ่งสิบคลิปได้ร่วมกัน อย่างหน่อยต้องต้องได้อ่ะมันต้องได้พี่น้องต้องดันดันซอยกัน นะพี่น้องเอาโปรดติดตามว่าไปถึงไหนอะไร
พ่อ
แอดมิน
หนูนับให้เบิ้งแอดมิน
อะไร
หนูสินับให้เบิ้ง
ทำไมจะรู้ตัวเนี่ย จักจักจักบาท
สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบาท
เท่าไหร่ ผมแพ้หลายก็ตัวอยู่สามบาทสามสิบ
อันนี้คือหมดตัว
บาทหักแพงมาแล้วจะพอดเบิดตัว
อันนี้คือคือเงินสดที่ติดตัวนะ
แม่ ก็ดีแล้วไม่ต้องพกเงินดีแล้ว
เงินสด ยี่สิบเจ็ดบาทประทาโจรมากก็เอาไปเลยค่ะ ไปซื้อลูกอม
แถมให้เพื่อนอีก
แถม
บ่มีดอกบ่มีจงมีโจรดอกคนดี ทุกน้ำบ่ไหลทุกไฟใหม่แน่นอนแหละ <laughs> เอาโปรดติดตามครับ ตามถึงไหนครับ เฉลย
ค่ะถึงบิ๊กซี
โอ้ย
บรู้ว่าอีพ่อไหมเอารถแล้วเด็ก
ไหนอะพ่อกับมานะบ่
เอาแล้วไปใส่ค่ะ เอาว่ากันน้องแล้ว
ไหนอะ
รู้ว่าไปลาดแล้ว
ไหน
หาที่ไหมพ่อ แม่นอยู่บ่แม่ ไป
ไป โอ้ยเอา โอ้บิ๊กซี่มินิกันเนี่ย
มินิ
เฮ้ยบ่แม่นดอก
บ่แม่นดูไว้ข้างหน้า
บ่ ยังไง
เอา
ไหนลูกโอ้ย
เบิ่งแม่
ทั้งเขาทั้งพี่โลก หายหรือจมลูกนี่ นี่
ไม่จะบอกว่า
อ้าว อ้าวสวัสดี
ไหมครับทองคำครับ
สวัสดีครับพ่อแสง
ครับสนใจไหมครับทองคำครับ
บอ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  นี่เอา ตอนนี้
วันนี้คือไปไหน
ได้ยังเอาเลย
ของใส่เดี๋ยวไปเอาซอสเอาของใส่ก่อน
สวัสดีครับปามี่เอาพ่อแมนปามี่ตัว
พ่อ
เอาสวัสดีครับอัน แม่มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อเติงวันนี้จะสวัสดีเราจะสวัสดีกันสิบรอบ
โอ้โหสิบ
เพราะว่า
ฮะ
เพราะว่า
เพราะว่าเราจะทำสิบคลิปลูกโลมาทางนี้ก่อนลิขสิทธิ์เออมาทางนี้มาได้
เอาอยาก
จะกินอะไรมามือกรอบจะว่าได้มือกรอบอ่ะ
มึกกุ๊ก
อ่านี่ อ่านี่
ชอบกินอันนี้
นี่ครับ
แอดมินอยากกินอะไรคะ
อืม
แอดมิน
<laughs> บอบอยากดอกบอยากเดี๋ยวนี้มีมีขายด้วยเหรอ นี่ นี่
ไม่มีหมึกกรุบนะอยู่นี่
พี่น้องครับบางทีแอดมินต้องขออนุญาตพูดดังๆครับพี่น้องกบเสียงนะครับเพราะว่าเพลงลิขสิทธิ์ครับ บ้าอย่างงี้นี่เทียนบ่มีเทียนมีอย่างงี้นี่ครับ นี่
พ่อเขาซื้อยังไปกินมื้อแล้ว
เดี๋ยวต้องว่ากันเดี๋ยวเอาเลือกเจ้าของของใส่ขนมเจ้าของก่อนแล้วเขาที่ซื้อหมูกระทะครับกับกุ้ง หมูกระทะกับกุ้ง
กินแต่ขนม
นี่ เอาน้ำโค้กเลยครับแม่ นี่ครับเอา ไม่ดวงเอากินอะไรบ้างเนี่ย
พ่อลิขสิทธิ์
ไหนลิขสิทธิ์ไหนลิขสิทธิ์ไหนอย่างนั้นอะไรนะครับเอาอะไรนะครับ
นี่
ต้องแพงเอาให้พ่อกินหน่อยเลย
อะไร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  ไม่ยัง
มันคือ
ไม่ยัง
กระเทียมโทน
เด็กหน่อยสิหูแต่คู่ลูกบ่หูได้
เอาไปกินกับแต่บอกคือ
ละ
แม่นบ่แซ่บบ่ลูกโอ้ยลิขสิทธิ์พี่น้องลิขสิทธิ์นี่ครับ
กระเทียมโทน
อันนี้ท่านเอามาจริงเหรอแม่
แซ่บ
เอาเมียมาพันผ้าของแซ่บเจ้าของแซ่บเนี่ย
อืม อ่ะ ธนัทเราเล่นกินธนัทเนาะ
เว้ยเอาน้ำส้มปะกินว่าน้ำส้ม
เอาน้ำโคก
แม่น้ำส้มอ่ะ
ต้นมาหมุกเดี๋ยวแม่แม่ต้นมุกหลายแต่วันนี้ปะ
แม่น้ำส้มอ่ะ
เป็นยังไงแม่
น้ำส้มสายสู้
นี่ไงน้ำส้มอ่ะ
มันเป็นอะไรคะ
แม่นะก็นี่ไงน้ำส้มอ่ะ
แล้วจะไปกินทำไมคะ
ก็เลยถามพ่อพ่อกินไหมเนี่ยน้ำส้มเนี่ย
นั่งเล่นมุก
ผู้ใดสิกิน
แม่เล่นมุก
กินแล้วก็ตาสมตาหวานไปผู้สาวเออ
อ๋อ
โอ้ย
ตัว
นี่ครับพี่น้อง
มึงว่าจักมาตุ้ยบ่
บอกว่าเป็นยังดอก ให้เบาได้อยู่มันบ่ปานนั่นดอก นี่เอา กับข้าวเขากับข้าวนี่ <laughs>
ปลาที ปลาที
ปลาอะไร
ปลาที
โอ้มันนี่เป็นมามุกหลายแต่ปะ
แม่จะเป็นอหย่าง
มันนี่แม่ดูมุกมุกหลาย
ภาษาอย่างนี้ค่ะศัพท์อะไรนี่
ก็ปลาทูไงแม่ให้แก้ไง ทูไปว่าสองทีสามไง
อยากกินนมเหรอพ่อ
เอาไปยางไปยางไปนี่ครับพี่น้องเอา เดี๋ยวจังว่ากันพี่น้อง นี่ เสียมาเทียนมีมีอย่างงามนี้ นี่ นี่ นี่ครับ จังไหนก็เอา อืม
หยุดตั้งหลายวันเอาไปแช่ตู้เย็นเลย
ว่าไง อะไร
บอสอะ
มีหัวใจไหม
อะไรอีกอะ
ถ้าไม่มีจะเอาหัวใจให้น่ะ
ยังแม่ตกมากปะเนี่ย
แม่แม่เป็นอหย่างนี่ เนี่ยเขาสิ นี่นะคะได้นม
<laughs> เอา เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนีพี่น้องคลิปหน้าจะพอไหมเนาะเมื่อแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง ฮักแพงวรัญญาพร ลำเพลิน Official นะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามคลิปที่สองเอาปิดคลิป
ในสองคลิปแล้ว
คลิปนี้
โอเค อันนี้คลิปที่สองนะคะเหลืออีกแปดคลิปฝากติดตาม
จ้า
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ตุ้ยสิทำสำเร็จป่ะน้องมือนี้
เออ วันนี้ต้องเรียกแอดมินนะ
ฮะ
ฟังนะวันนี้เรียกแอดมินอย่างเดียวห้ามเรียกพ่อนะ
โอเคค่ะแอดมินตุ้ยจ้า
แอดมินตุ้ยอย่างเดียว อืม วันนี้เราจะหวัดดีกันอีกแปดรอบเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนีพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจลูกสาวกดติดตามแล้วก็กดให้กำลังใจหลายๆพี่น้องซิปคลิปกว่าจะหอดสองทุ่มนี่ผมว่าได้อยู่หรอกพี่น้องเนาะเอา อย่าลืมนะพี่น้องเด้ออันนี้คือจริงๆจังๆนะพี่น้องนะผมมันบอกเล่นได้ขึ้นอยู่กับทุกท่านคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆพี่น้องขึ้นอยู่กับทุกท่านนะว่าจะเป็นยังไงว่าผมจะได้ทำต่อหรือพ่อสนิทพี่น้องไปกันครับคลิปที่สองเดี๋ยวต่อคลิปที่สามไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ